สาธุนะครับจงสาธุ แมสไหมครับมีแมสไหม แมสด้วยครับยกมาใส่แมสด้วย นั่งลงนั่งลง
ครับหลวงตามาถึงนี่แล้วครับตอนนี้กองทัพบกนะ นี่ฝั่งตรงข้ามนะครับกองทัพบกทหารราบที่ 1นะครับ กรมทหารราบที่ 3ครับนะกองทัพบก ทหารราบที่ 1กรมทหารราบที่ 3ตรงนี้ก็คือศูนย์ของ EP Auto Car นะครับคือรถยนต์รถสวยคุณภาพดีราคาถูกโอ้โหนี่โฆษณาให้เขาแล้ว นะฮะอยู่หน้ากับ กองพันทหารราบที่ 1นะครับ กรมทหารราบที่ 3ท่าแร่เนี่ยมันเป็นตำบลไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับท่าแร่ตำบล
ไม่ใช่อำเภอ ครับเมื่อกี้ขอโทษด้วยนะบอกว่าอำเภอท่าแร่ จริงๆแล้วก็คือตำบล <laughs> โอ้โหคนนอกพื้นที่อย่างนี้มาจากใต้อย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยววันนี้หลวงตาก็ไปทางตำบลท่าแร่นะครับ
ไลฟ์บ้างดีกว่ายังไม่ไลฟ์เลยครับ
นี่
ข้างหลังจะมารับให้นะครับ ข้างหลังมารับให้เลย ก็อยู่บุรีรัมย์
ยกขึ้นครับยกขึ้นยกขึ้น มีอะไรบ้างครับผม ไม่มีปัจจัยนะไม่มีปัจจัย
ยานวดค่ะ
ยานวดเนาะยานวด
ยาแก้ปวดค่ะ
ครับสาธุครับ
นั่งลงครับ
นั่งลงครับนั่งลง ยานวดเนาะยานวด ตะกร้าออกครับตะกร้าออกครับตะกร้าออกครับโทษเอาไว้มาครับ โทษออกมาครับโทษออกมาครับตะกร้าไว้ข้างหลังตะกร้าไว้ด้านหลังตะกร้าไม่เอาตะกร้าไม่เอาเอาดอกไม้มาครับดอกไม้มา ครับ จับยืดยกเงยหน้าขึ้นมาครับ จับยืดยกเงยหน้าครับ ปัจจัยไม่รับนะครับปัจจัยไม่ถวายนะครับ